เขาไม่เราไม่ได้แย่งสวรรค์เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ อันนี้คือคุณแม่ผู้อาวุโสนะคะ
คือ <laughs> เราไม่ได้แย่งสวรรค์เลยคือสวรรค์นะมาชอบเราเ
เออ
ใช่
อง
ใช่ไหมสวรรค์
ค่ะ
เออ มันนี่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 
ใช่ไหมสวรรค์มาสัมภาษณ์ดี
เออ
มาสัมภาษณ์ดีกว่า ก็คือสวรรค์นะมาชอบเราเองค่ะ เรายังไม่ได้ไปแย่งอะไรเลย เราก็อยู่ของเราอ่ะ
อื ม
ขอโทษแล้วกันที่ไปชอบอะ
อุ้
เฮ้
พี่ระวังรถนะคะ
ย
ย
แต่ที่จริงอ่ะ เราอ่ะมันสวยแก๊งเรามันเลิศอ่ะเนาะ
ก็สวยทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็แบบ
สวยทุกคนเลยอ่ะ
ตื่นมาก็สวยเลยเนาะ
โอ้โห
อันนี้ก็หน้าสดค่ะไม่ได้ปัดไม่ได้อะไรเลย
แหมฉ่ำมาก
ไม่โปเลยนะแม่
ใช่อิสเลียวค่ะแม่
ปากสีวันเย็นเลยนะตื่นมาเนี่ย งงมาก
แล้วไหนถ้า ถ้าเราพูดถึงคู่ปรับเราหน่อย
โยเย่บ่
อืม
อ่าอ่ะ
ลูกพ่ออบอก
อีลูกพออบอก
เฮ้ย
มาที่ล่ะ กูบอกเคยยันภัยค่ะ
โยเย่นี่ก็คือเออ
ถึงแม้ว่ากูสิเป็นลูกเศร้าหน้า แต่กูก็สู้ค่ะ
มันหนามันนม
แต่ว่า โย
อุ๊ยมันมาแล้วค่ะ
โยเย เธอเล่นนอกบทโยเย
มันมาแล้วค่ะมันมาแล้วค่ะมันมาแล้วค่ะ
มันมาแล้วค่ะพี่
เราเรากอดแขนผู้ชายเขาไว้แล้วก่อนนะ
สวรรค์มันชอบฉันอย่ามายุ่ง
โอ้ยชอบ
ช่วยด้วย
เตะไข่หนูนะเช้าเลยยาย
โยเย่โยเย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสรุป
เอาสรุปคนนู้นได้แทน
สรุปกูได้ค่ะ
งงมากสรุปก็คือกูมาตบกันทำไม